สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ้อีกแล้วในช่อง Jeabpreawdiary นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแกก็ นึกเอะอะอยากตั้งกล้องแล้วก็เมาท์มอยถึงเรื่องที่กว่าจะมาเป็นยูทูบเบอร์ได้หรือว่ากว่าจะทำคลิปได้แล้วก็รายได้จากยูทูบเบอร์น่ะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ <laughs> คือเรื่องคุยเรื่องสัพเพเหระกับเจ้เนี่ยนะอ่ะจะเป็นอะไรนั้นจะเมาท์มอยกันมันขนาดไหนนะไปรับชมกันในช่อง Jeabpreawdiary เลยจ้าก่อนไปนะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ที่มุมขวาให้เจ้ด้วยกดติดตามเจ้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะไป เอาละค่ะคลิปนี้ก็แต่งหน้าก็คือรีบกันเขาเรียกอะไรอะ แต่งหน้าไม่มีลุคเลยนะคือหยิบจับอะไรก็เอามาทาทาทาแล้วก็ได้ลิปใหม่มาสีแดงแดงก็เลยอยากจะลองทาดูก็ประมาณนี้นะเป็นลิปของ MAC นะคะสีค่อนข้างจะโอเคเลยแหละสีสวย ซื้อไว้เผื่อต้อนรับตรุษจีนไงอ่ะเผื่อ อ่ะ วันนี้นะคะก็ที่จริงอ่ะมันมีคอนเทนต์หลากหลายเรื่องสกินแคร์ก็เยอะที่เจ๊จะต้องมารีวิวแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องแต่งหน้าเมคอัพที่เจ๊ตะบันซื้อตะบันแหลกมาค่อนข้างจะเยอะอยากจะมา รีวิวทุกคนฟังมากแต่ ตอนนี้รู้สึกว่า อ่ะนอยอ่ะเคยเป็นมาคือต้องบิ้วอารมณ์ตัวเองก่อนต้องหากำลังใจเยอะๆแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะกระตุ้นให้ตัวเองมีพลังงานในการที่จะมาเมาท์มอยทุกคนฟังก่อนก็เลยอ่ะ หยิบตั้งกล้องแล้วก็เมาท์มอยทุกคนฟังไปนะคะ อ่ะทำไมเจ้ถึงเริ่มทำช่อง YouTube ใช่ไหมเจ้รู้สึกว่าเจ้อะชอบการแต่งหน้าทำเมคอัพชอบเรื่องความสวยความงามชอบเรื่องที่แบบ การดูแลสุขภาพตัวเองการดูแลผิวพรรณตัวเองการทำยังไงให้ตัวเองมันดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนก็รู้จักเครื่องสำอางไม่ค่อยเยอะรู้จักแต่แบรนด์แบบมิทีนเงี้ยเอวอนอะไรประมาณนี้แล้วก็ เครื่องสำอางเกาหลีอะไรเงี้ยเครื่องสำอางแบรนด์ดังไม่กล้าเอื้อมไม่กล้าแบบแตะไม่กล้าแบบอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้โบโบเบ้เบ้ไปนะเป็นคนที่ตื่นเช้ามาก็ไม่เคยทารองพื้น <laughs> แต่ก่อนนะแต่ก่อนไม่เคยทารองพื้นก็เพียงแค่เขียนคิ้วเขียนคิ้วก็ดินสอเขียนคิ้วก็แท่งละ10 บาทอะไรเงี้ยเขียนคิ้วแล้วก็ปัดก้งปัดแก้มทาตาสีเดียวอะไรเงี้ยทาตาแบบ <laughs> ไม่มีการปัดมัสคาร่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยหลังจากที่เริ่มเสพติดความงามเริ่มเสพติดพวกเครื่องสำอางเริ่มแบบไปสอดส่องดูเริ่มดูจากคุณโมเมพาเพลินคือ รู้สึกว่าเอ้ยชอบจังเลยทำไมเขาทำแบบเอ้ยเขาหยิบแปรงอย่างนั้นอย่างนี้เขาหยิบเครื่องสำอางมานู่นนี่นั่นเขาหยิบทำนู่นนี่นั่นดูรู้สึกเขา enjoy กับการ แต่งมากแล้วเรารู้สึกว่าเออชอบเราก็ไปแอบส่องดูตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์ที่เริ่มเข้ามาแรกๆอ่ะ palette เครื่องสำอางก็คือ Naked เออเจ๊เห็น Naked แล้วเจ๊รู้สึกว่า เฮ้ย ชอบเลยก็นั่นแหละก็คือ เริ่มชอบเริ่มติดตามคุณโมเมพาเพลินดูมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลากหลาย palette เนาะมันมีหลากหลายอย่างมันมีหลากหลาย everything Jingle Bell ในขั้นตอนการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเตรียมผิวการตอนการลงพื้นมี primer มีแป้งมีแบบ แปรงมีอายแชโดว์อุ๊ยเยอะแยะตะไปไก่ลิปลงลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าสู่วงการการแต่งหน้าการ makeup การดูแบบเริ่มจากแรกก็คืออัดในกล้องมือถือตัวเองก่อนก็คือ เอามือถือตัวเองตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายด้วยมือถือด้วย iPad ด้วยอะไรเงี้ยก็เริ่มทำแรกๆก็คือแบบไม่มีอะไรเลยโบโบเบ้เบ้มากก็ทำเปิด ตอนนั้นมันมี Facebook หรือยังฮึน่าจะมีแล้วล่ะมี Facebook แล้วก็เริ่มไปตั้งเพจของตัวเองชื่อไม่ใช่ Jeab99Makeup นะจะเป็นเจี๊ยบบิวตี้พาเพลินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตั้งเพจตัวเองตรงนั้นแล้วก็อัปเดตตัวเองก็คืออัปรูปตัวเองบ่อยๆในการแต่งหน้าอะไรประมาณเนี้ย ตัดวิดีโอยังไม่เป็นพอเสร็จแล้วพอได้มือถือแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีกล้อง <laughs> คือมันต้องมีกล้องในช่วยในการอัดคลิปแล้วก็เอามาตัดต่ออะไรเงี้ยมันจะได้ดูสมจริงสมจังมันจะได้ไปเห็นแปรงพู่กันเห็นสีพาลง palette อะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็เก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อกล้องนะคะก็จะเป็นกล้องตัวนี้แหละก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกล้องนะก็ไปซื้อกล้อง Panasonic ของ GF8 เพราะทุกคนถามเจ้มาเลยว่าเจ้ใช้กล้องอะไรในการอัดคลิปนะคะก็เป็น Panasonic GF8 Lumix นะคะก็ซื้อมา ผ่อนนานมากเลยนะกว่าจะหมด <laughs> คือก็ใช้บัตรและไม่มีเงินสดแกฉันบอกเลยตามตรงก็ไม่มีเงินสดก็ ไปผ่อนมาแล้วก็ซื้อมาตัวนี้นะคะเสร็จแล้วก็ไป search ดูพออัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ๊ยรู้สึก enjoy กับมันมาก แรกๆนะ จะมันเขาเรียกอะไรภาษาอีสานมันเนาะจะคึกมากในการตั้งกล้องอัดอย่างเงี้ยบ่อยๆก็ ตัดวิดีโอเสร็จแล้วก็ ไป search หาโปรแกรมที่มันใช้ตัดวิดีโอตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยก็พื้นๆโบโบเบ้ๆก็คือ Movie Maker นะคะทุกคนถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มอัดวิดีโอแล้วก็เริ่มตัดต่อวิดีโอก็ไปใช้ Movie Maker นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายอะไรเงี้ย ก็ตัดเสร็จซาวทงซาวแท็กยังไม่จึ้งคือตอนนั้นช่วงนั้นน่ะไม่มีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กก็ไม่มีแก <laughs> ต้องอาศัยโน้ตบุ๊กของเพื่อนหรือของที่ทำงานในการตัดต่อวิดีโอนะก็ตื่นคืออัดสมมติอัดตอนนี้กลางคืนตื่นแต่เช้าตี 5ต้องไปรีบตัดต่อแล้วเพราะว่าจะไม่ตัดต่อในเวลางานนะก็เอาเวลาเย็นหรือเวลาค่ำหรือเวลาช่วงเช้าๆอะไรเงี้ยอยากจะอัดตัดต่อก็รีบทำนะก็รู้สึกว่าเฮ้ย พอมันเริ่มได้พอมันเริ่มมีคนดูพอมันเริ่มรู้สึกว่าจากที่คนดูอ่ะ20-30นึกออกไหมนึกออกเนาะคือเจ้อะตั้งช่องยูทูบเบอร์ YouTube อะชื่อว่า Jeabpreawdiary แรกๆไม่ใช่ชื่อ Jeabpreawdiary นะแรกๆก็ชื่อ Jeab99Makeup หรือเจี๊ยบบิวตี้พาเพลินนี่แหละประมาณนี้ ก็มีคน Follow เนี่ยมีคนติดตามเนี่ยประมาณ 10-20 เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นยอดมันเพิ่มขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกชอบรู้สึก enjoy ที่จะได้พูดหน้ากล้องแล้วก็มาตัดต่อแล้วก็เอาลงดูก็ไปศึกษา soundtrack เขาเรียกอะไรอะให้วิดีโอให้ดูมีความสนุกมากยิ่งขึ้นก็เลยซาวใส่เอาแบบภาษาใส่อะไรเงี้ยก็เริ่มแล้วเริ่มไต่ขึ้นไต่ขึ้นจาก10 20เป็น100จาก100เป็นพันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบมากช่วงนั้นรู้สึกแบบ enjoy คือหลังกลับบ้านต้องรีบมาอัดคลิปวิดีโอนะคือเลิกจากงานอะมาถึงบ้านต้องรีบอัดคลิปวิดีโอหลังจากนั้น <laughs> พอช่วงที่อัดอะมันไม่มีฉากกั้นใช่ไหมก็อัดอยู่บ้านนี่แหละก็มีแบบข้างหลังก็จะเป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันต้องมีฉากกั้นก็เลยเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อฉากกั้นใน Shopee ก็ซื้อมาก็จะเป็นฉากกั้นสีขาวๆนะทุกคนถ้าเกิดเห็นก็จะ สังเกตเห็นก็จะเห็นสีขาวๆเป็นฉากกั้นนะก็อัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รู้สึกว่าช่วงนั้นอะจะเน้นเมคอัพค่อนข้างจะเยอะลุคแต่งหน้าลุคนั้นลุคนี้ลุคนั้นลุคนี้ อะพอแต่งเสร็จแล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่เฮ้ยฉันจะแต่งลุคไหนวะคือรู้สึกว่าแบบคนอื่นที่เขาแต่งเก่งกว่าเรามันเยอะไงมันเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลย เอ๊ เรารู้สึกว่าเรามองอีกช่องนึงก็คือ เราเป็นคนชอบใช้สกินแคร์ <laughs> คือนึกออกไหมเป็นคนชอบใช้สกินแคร์ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเมาท์มอยเรื่องสกินแคร์มากกว่าเมาท์มอยเรื่องการดูแลผิวพรรณสกินแคร์ตัวไหนที่ใช้แล้วแบบโอเคกับผิวอะไรเงี้ยก็จะหยิบมาแชร์มากยิ่งกว่าก็คือเจ้เป็นคนชอบซื้อสกินแคร์พวก tester มาลองดูก่อนนะ tester ถ้าเกิดชอบหรือถูกจริตก็จะไปสอยขวดใหญ่มานะคะก็รู้สึกว่าช่องทางนี้น่าจะโอเคเหมาะกับเราอะไรเงี้ยก็เลยหยิบ หัวข้อสกินแคร์มารีวิวนะก็ปรากฏว่าเฮ้ยได้ผลการตอบรับที่ค่อนข้างจะโอเคนะค่อนข้างที่จะดีอะไรเงี้ยก็ขยับขึ้นขยับขึ้นจากพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 14,000 7,000 มั้ง 14,000 7,000 นะคะก็ถือว่าเยอะสำหรับเจอยู่ก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตามเจด้วยนะคะก็ ไม่ถึงแสนก็ไม่เป็นไรก็ความคาดหวังก็อยากจะได้ถึงแสนแหละแต่ด้วยความที่ปัจจัยเราอะมันไม่ถูกใจตลาดนึกออกมามันไม่ได้จึ้งใจแต่มันก็อยู่ได้นานๆเจ๊อาจจะอยู่ได้นานๆอะไรเงี้ยมันไม่แบบปุ๊บวับมันไม่แบบ <tsk> เขาเรียกอะไรถูกจริตจ๋าจนเกินไปเอฟเฟกต์เราไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็โบโบเบเบ้ในการทำงานก็คือโบโบเบเบ้ในการตัดคลิปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จึ้งขนาดนั้นค่ะหลังจากนั้นก็ถ้ามันจะมียอด Subscribe เนาะในการที่เราทำยูทูบเบอร์เนี่ย มันจะมีตัว Google AdSense เราต้องไปผูกกับ Google AdSense พอ Google AdSense เนี่ยมันจะมีจำนวนยอดถ้าจำนวนยอดเรา Subscribe ถึงเท่านี้จำนวนยอดคนดูเท่านี้เขาจะส่งรหัส Google AdSense เนี่ยมาให้เราแล้วเพื่อที่เราจะได้รับตังค์จากเขาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะทุกคนเดือนละแค่ไม่กี่ดอลลาร์คือถ้าเกิดไอ้บัญชี Google AdSense ของเราเนี่ยถ้ามันเกิน$100เขาถึงจะโอนมาให้แต่บอกเลยว่าแต่ละเดือนของเจ้นั้นไม่ได้ถึงแบบ$100 $200นะถ้าคนที่ Subscribe ถึงเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยอาจจะได้เยอะแต่เราแค่นี้เราก็ได้ประมาณสัก 3 เดือนได้100กว่าดอลลาร์นึกออกไหม <chuckles> 3 เดือน 4 เดือนได้100กว่าดอลลาร์คือตกเดือนหนึ่งอะได้ไม่กี่ดอลลาร์ได้ประมาณ30 20 ดอลลาร์อะไรประมาณนี้น้อยมากคือก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยกับการที่เขาเรียกอะไรอะ แต่ก็ได้บ้างนิดหน่อยก็ถือว่า เป็นค่าตอบแทนในการทำช่องของเรานะก็ได้พอประถูไปไถไม่ถึงก็ได้เยอะแต่อีกช่องทางหนึ่งที่ได้กลับคืนมาคือถามว่ามีสปอนเซอร์เข้าไหมช่วงเนี้ยเริ่มมีสปอนเซอร์เข้าแล้วหลังจากที่เรามารีวิวสกินแคร์หลังจากที่เราทำ makeup อะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาดีลมากับช่องทางเรานะคะช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE ช่องทางโทรศัพท์หรือว่าช่องทางเพจของเจ้นะก็มีสปอนเซอร์เข้ามาแต่สปอนเซอร์บางรายเจ้ก็จะพิจารณาดูว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์เนี่ยมันโอเคกับเราไหมให้เราพูดโอเวอร์เกินจริงไหมถ้าเป็นสคริปต์มาให้เจ้พูดเลยแล้วก็พูดปุ๊บๆตามนี้เลยเจ้ก็รู้สึกว่ามันจะ ขัดกับอารมณ์ขัดกับสิ่งที่เราใช้จะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองเจ้ก็จะสะท้อนเขากลับไปว่า ขอพูดอะไรที่มันตามจริงได้ไหมแล้วก็ใช้จริงขอทดลองใช้จริงก่อนแล้วก็ คือเจ๊จะเป็นคนที่บอกเลยว่าถ้าติดต่อเจ๊มาเนี่ยคลิปวิดีโอที่เจ๊ทำไปเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับจึ้งมากก็ไม่ถึงกับแบบเลิศหรูมากก็ประมาณแบบเนี้ย basic basic อย่างเงี้ยรับได้ไหมถ้ารับได้ก็โอเคถ้ารับได้ก็เจ๊จะทำให้อะไรเงี้ยก็อันที่เจ๊ใช้เนี่ยที่เอามารีวิวเนี่ยเจ๊จะใช้ทดลองใช้ก่อนประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนหรือ1 เดือนก่อนถึงจะมารีวิวนะก็ขอเขาไปว่าพูดตามจริงนะพูดอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ก็มีมา ทุกคนก็จะเห็นแหละทุกคนติดตามเจ้ในช่อง YouTube ก็จะเห็นว่าเจ้มีสปอนเซอร์เข้ามาเป็นบางช่วงบางอย่างก็ไม่ถึงกับเยอะมากคือบอกเลยเจ้ไม่ได้เยอะมากมายจากสปอนเซอร์ก็บางเจ้าก็ ให้ในราคาที่แบบ <chuckles> เจ้รู้สึกว่าคือเจ้อะเป็นคนที่ต้องในการสมมุติได้มานะเจ้ก็ต้องแบ่งจ่ายให้น้องคนที่ติดต่องานให้เจ้คนหนึ่งแล้วก็แบ่งจ่ายให้น้องคนที่ทำหน้าปกคลิปอันหนึ่งแล้วก็แบ่งจ่ายให้ถ้าเกิดบางวันเจ้ไม่มีเวลาในการตัดต่อคลิปก็จะให้น้องที่จ้างตัดต่อคลิปอีกทีหนึ่งคือ3ทอดที่เจ้ต้องให้ คือในส่วนที่เหลือเนี่ยเจ้แทบจะไม่ได้อะไรเลยถ้าเกิดในบางเจ้าที่ให้บัดเจ็ตเจ้ไม่ค่อยเยอะนะแต่ถ้าเกิดบางเจ้าให้เยอะก็พอได้อะไรเงี้ยแต่ในบางที่การรีวิวของเราเนี่ยการที่สปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาเนี่ยมันมีไหมเจ้ที่แบบ เขาแบบไม่เอาเราเขาแบบ เขาเรียกอะไรอะเขาแบบเทงานเราเขาแบบ ปล่อยงานเราไปอะไรเงี้ยมี คือที่เจ้น้อยๆก็หลายๆเจ้าอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าดีลเรามาเสร็จแล้วรู้สึก ถ้าไม่เอาเราก็บอกเราแต่แรกถ้าเกิดให้เราทำงานไปแล้วแล้วเสนอผลงานไปให้คุณแล้วคุณหายไปเฉยๆแล้วคุณไม่ดีลงานเราต่ออะไรเงี้ย ถามว่านอยไหมนอยนะรู้สึกนอยรู้สึก fail ว่าเฮ้ยเราก็ทำด้วยความเต็มที่ให้คุณแล้วนะแล้วก็แบบ คือทำอะถ้าติดต่อเรามาเรารู้สึกว่าโอเคเขาคงเห็นคุณสมบัติของอะไรในตัวเจ้อย่างหนึ่งเพื่อที่ติดต่อให้เราทำผลิตภัณฑ์ให้เขาหรือคุยผลิตภัณฑ์ให้เขาอะไรเงี้ย พอเราทำกลับไปแล้วคือ feedback กลับมาคือเงียบก็คือหายแล้วก็เทงานซะเฉยๆแล้วก็ ติเจ้เยอะตินั่นติโน่นตินี่เจ้ก็เลยว่าอ้าวถ้าอย่างงั้นก็ไม่ต้องคือ เอาจริงๆถามว่าจริงๆว่านอยไหมก็นอยนะช่วงนี้ก็เป็นอีกอะไรที่แบบนอยรู้สึกว่า นอยกับคนที่ดีลงานมาแล้วก็คนที่เขาเรียกอะไรอะมันนอยเยอะพอสมควรแล้วช่วงเนี้ยถามว่าเจ้ซื้อ skincare มาเยอะไหมบางตัวเจ้ซื้อเองนะบางตัวบอกเลยว่าเจ้ซื้อเองตะบี้ตะบันในการซื้อเพื่อจะมารีวิวให้ทุกคนฟังเจ้ไม่ได้สปอนเซอร์บางตัวที่บางเจ้าที่เป็นแบรนด์จริงๆอะเจ้ซื้อมาจริงๆซื้อมาเพื่อที่จะรีวิวทุกคนฟังนะคะและอีกอย่างเจ้เป็นคนที่อยากจะหยิบ skincare ที่ซื้อมาแล้วก็มาเม้าท์มอยทุกคนฟังอะไรที่ซื้อมาอยากจะเม้าท์มอยทุกคนฟังเหมือนพี่เล่าให้น้องฟังอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบรู้สึกแบบอยากจะแชร์อยากจะเล่าอยากจะพูดอะไรเงี้ยบางตัวก็บางคนอาจจะใช้แล้วไม่ถูกจริตก็ได้ไม่ถูกใจก็คือผิวใครผิวท่านเนาะเจ้ก็เคยเล่าไปแล้วว่าผิวใครผิวท่านไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ก็อ่ะนี่ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งช่องทางนึงก็คือรายได้จากสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์ในการที่จะดีลงานเรามาแล้วก็ให้เราประมาณนี้นะคะก็ถามว่าเจ้มีไหมก็มีประมาณเท่านี้แหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าหยิบคอนเทนต์นี้มาเล่าดีกว่าถามว่าตอนนี้ ช่วงนี้ นอยหลายๆอย่างเนาะนอยทั้งเรื่องคือพิษเศรษฐกิจด้วยโควิดเข้ามาแล้วก็งานหน้าที่ประจำก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปให้ทุกคนฟังคือหลังจากที่เลิกงานมาเสร็จแล้วพอเจ้เข้าถึงบ้านเข้าถึงห้องนะ มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วมันล้าก็เลยรู้สึกว่าแบบ <tsk> ยังไม่อยากจะหยิบถ้าเราล้าๆ ไม่มีอารมณ์หรือว่าเราไม่มี เขาเรียกอะไรอะไม่มีใจที่อยากจะอัดอะไรเงี้ยมันก็ไม่สนุกกับงานเนาะมันก็ไม่เข้าถึงกับงานมากนะก็เลยทำให้วิดีโออะมันจะทิ้งช่วงหายช่วงไปนิดนึงอาจจะเป็นสัปดาห์นึง2สัปดาห์นึงถึงจะมาให้ทุกคนฟังมาให้ทุกคนดูนะก็จะหายไปช่วงนึงแล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่แบบenergy มาและบิวอารมณ์ได้แล้วก็จะถี่กันมากคือจะอัดถี่กันมากก็คืออยากไม่อยากจะหายไปจากช่องนี้นะก็ยังอยากเมาท์มอยกับทุกคนแล้วก็อยากจะเห็นทุกคนคอมเมนต์แล้วก็ตอบกลับคอมเมนต์แล้วตอบกลับอะไรเงี้ยจะคอมเมนต์จะติเจ้เจ้ไม่ว่าจะด่าเจ้อย่าด่าเจ้แรงเนี่ยก็ คือจะมาอ่านอยู่บ่อยๆแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะตอบให้ทุกคนนะก็ อ่ะนานแล้วเนาะคลิปนี้อาจจะไร้สาระบ้างทุกคนอาจจะแบบมาพูดเรื่องน้อยๆทุกคนฟังก็ นี่แหละช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองน้อยๆแล้วก็รู้สึก เป็นอย่างเงี้ยทุกคนให้กำลังใจเจ้หน่อยนะช่วงนี้ก็ แต่จะพยายามลงคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะก็ไม่ได้ทิ้งช่วงหายไปไหนก็ยัง อยู่ในช่อง Jeabpreawdiary อยู่นะคะแต่พยายามที่จะแบบบิ้วอารมณ์ตัวเองนิดนึงบางทีอารมณ์แบบยังไม่ได้ยังไม่ถึงอะไรประมาณนี้จะพูดเบาเพื่อ ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะดูจะฟังให้เจ้ให้จบนะ ก็ มันอาจจะไม่มีสาระแหละอะแต่ก็เหมือนประมาณว่าพี่มาระบายให้น้องๆฟัง หรือว่ามาอัปเดตสถานะว่ามันเป็นอย่างนี้ช่องทางถ้าเกิดใครน้องๆคนไหนอยากจะเริ่ม ทำห้อง YouTube หรืออยากจะมีเพจของตัวเองอะไรเงี้ยก็ลองเล่นไปเริ่มทำเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งเอ๊ะไอ้นั่นไม่ต้องคืออยากทำอะไรรีบทำแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะถ้าเกิดเราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้มันจะเห็นผลในภายหน้าคือช่องทางรายได้เราอาจจะมาจากช่องไหนก็ได้ไม่รู้แต่ถามว่าเรา enjoy กับสิ่งที่เราทำเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำก็ทำไปเถอะไอ้ส่วนที่รายได้หรืออะไรก็เป็นผลพลอยได้ที่เราจะได้มันมานะแต่เกิดทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเรารู้สึกว่าเรา enjoy เราชื่นชอบกับสิ่งที่เรามาพูดหน้ากล้องชื่นชอบกับสิ่งที่ทำให้ทุกคนดูหรือชื่นชอบกับสิ่งที่มาแชร์สิ่งที่เรารู้สึกดีๆให้ทุกคนฟังอะไรประมาณนี้ถ้าชอบก็เริ่มทำเลยค่ะเจ้เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะช่วงนี้ก็ support เจ้ด้วยนะคะอ่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเจอกันใหม่กับเจ้ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปละทุกคน <laughs> ไม่อยากจะร้องไห้ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย